ค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่องคอปเตอร์ทีวีนะครับวันนี้เราจะจะมาสอนเล่นรูบิกนะครับให้ได้สีขาวหน้าหนึ่งนะครับ
แต่เขาบอกว่า จะให้ภายในเนี้ย มาซื้อแต่ถ้าภายในนี้มันซื้อแพงกว่า แล้วกว่ามันจะทำงาน
ให้ได้สีขาวหน้าหนึ่งนะแต่ถ้าผมเล่นอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่แน่นอนนะครับ
ใช้หนี้ แล้วกว่ามันจะหาคน นี้นี้ออกได้
โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็สับให้มั่วแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธี
พี่พอให้ดูได้ไหมหนูจะพิจารณาให้ได้ว่าพี่
มัน
ที่หนึ่ง
จะขอ
ก็ไม่
กันเลยนะครับ
ได้หรือเปล่า
เยอะนะ
ก็คือ
เดี๋ยวนะ
ขาวนะครับ จะมาล้อม
พี่ตูน
เดี๋ยวนะไปเอาไปเอากระเป๋าไปเอากระเป๋าสีดำแม่ที่ที่เองซื้อวันเกิดให้แม่น่ะไปเอาสมุดนั้นมา
เหลืองทั้งหมดนะครับ เป็นชิ้นเอ็นนะครับ นี่นะคะ ขาวต้องล้อมตรงนี้นะครับ ตืด ตืด
มัน
เพราะว่าพี่ตูนไม่มีหนี้อะไรเลยการขอสินเชื่อมันจะง่าย
แล้วก็ตืด แล้วก็ ตืดตรงนี้นะครับ ให้มันล้อมเป็นรูปบวกนะครับล้อมสีเหลืองตัวเดียวนะครับ
เพราะไม่มีหนี้อะไรในระบบเลย ทีเนี้ยต้องมาดู
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับทุกคน
ลองพิจารณาจาก statement นะว่าที่เดือนนึงอะลองรวมดูแล้วเดือน
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ก่อนแรกนะครับแล้วก็
ประมาณเท่าไหร่สามเดือนสี่เดือนที่ผ่านมา
เอ่อหาขาวนะครับแนะนำว่าให้หมุนแค่
หรือหกเดือนที่ผ่านมา
ข้างๆเท่านั้นนะครับอย่าไป
ของวิ่งประมาณ
ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ฝากเลย
หมุนอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวลองดูก่อน
โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนแรกนะครับ
ไม่เรื่องไหน
เออ
ไม่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องการฝาก
นี่ครับ เรามีชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ ตอนแรกมันอยู่ข้างล่างนะ
เราต้องมีเวลาพักสมองอยู่
แล้วก็บิดขึ้นมาฮึบนี่นะครับ ได้ชิ้นหนึ่งแล้ว
ถ้าธกสมันปล่อยไม่ได้
เสร็จแล้วนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้แน่นอน
ธกสมันต้องมีทรัพย์สินมันต้อง
เสร็จแล้วนะครับนี่
ไม่ทีเนี้ยแม่จะ
มีอะไรพวกนี้
ผมเจอฝั่งนี้นะครับ
ดูฝั่งที่มันเป็นฝั่งลูกค้ามัน
ก็ลอง
แล้วก็บิด
ต้องมีเงินฝาก
มองช่วยหน่อย
บิด
ฮะ
นี่ครับจะได้แบบนี้แล้วนะครับ
มีเงินฝากที่ไม่ใช่ลูกค้า
เสร็จแล้วเราก็เออ
ฝั่งไอ้หนี้อะ
ยังไงต่อ
อืม
ว่ามันมีไหมอะเพราะมันเหมือนธนาเหมือน
อ๋อโอเคครับ
เอส ซีบีเห็นปะไปพาณิชย์กรุงเทพมันก็มีที่เป็นฝั่งนั้นน่ะ
เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ หมุนหมุนหมุนอย่างนี้นะครับ ผมเจออีกอันนึงแล้ว แล้วก็
เนี่ยทองที่ว่าที่จะให้มันเอาไปขายมันบอกมันขายได้กี่บาทมันเก็บไม่รู้
ตรงกลางจะเจอไหมเนาะตรงเหลือตรงนี้ตรงเดียวนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วย
เนี่ยที่มีคือที่มีอะไรที่มี
โอ้ยเจอเขามันแน่นอน
จะมีแบบนี้
ไม่ได้
ตอนนี้เหลือแค่อะไรแปดร้อยมั้งสามร้อย
ได้อัพปะเนี่ย
ยังไม่ได้อัพเลย
แป๊บนึงนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า
มีแต่ที่ละห้าพันที่
ผมเล่นไม่ค่อยครับ
ได้
ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ
ไม่ดี อันนี้อะไรยิ่ง
เหลืองล้อมขาวไม่ใช่ไม่ใช่
ยิ่งเลย
นี่ <laughs> ผิดด้าน
Trump
ขาวล้อมเหลืองนะครับ
دیرم ترامپ
ผมทำเป็นอย่างนี้ไปเลยนะ มันจะได้ง่ายๆดีนะครับขาว
ไอ้ไอ้นั่นน่ะ
ถ้าประเทศ
ล้อมเหลือง
ดี
อิหร่านทำดีท่านบอก
เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาดู
เออ
นะครับ วิธีการเล่นเดี๋ยวผมสับไอ้ตรงนี้ให้มันมั่วๆก่อน
جو بایدن وبنی وبنی
ที่ไปที่ลาว
ทำนะครับ
ترامپ رو انو رو
แต่ทำดีกว่าใช่ไหม
همچی ترامپ
นี่นะครับ แล้วก็มาดูนะ ครับ
ترامپ رو مایلی که
ว่า ขาวตรงนี้เราจะมาเริ่มจากขาว
معلومه دیگه جو
เอา
ตรงนี้นะครับ
بایدن.
นะคนถ้าคนมันรู้เราไม่รู้ไง
แล้วก็มาดูนะครับ ว่าขาวตรงนี้ตรงกับสีอะไรนะครับ
เออเพราะเราไม่ได้ไปอยู่ประเทศเราไม่รู้
เออ
เราดูแค่ข้างๆนะครับ
ไง
ขาวตรงนี้ตรงกับสีส้มนะครับ แล้วก็นี่นะครับ
โอ้ยมันมันนั่งมันนั่งดูโทรศัพท์มันเกี่ยวกับนู่นเกี่ยวกับนี้มันรู้ดีจะตาย
ขาวตรงนี้ตรงกับสีส้ม เราก็บิดให้ไปตรง center สีส้มนะครับ
พี่ยังไม่รู้เท่าไหร่
แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ แล้วก็ บิดไปนะครับ
เราไม่มีบัตรประจำอะไรด้วยไงพี่ถ้าเราหมดค่าของเราก็ยังพอ
บิดไป เฮ้ย มาเจอ center สีส้มแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็
เลยเนาะ
บิด พอเจอตรง
นี่ก็เตรียมสเต็ปแล้วแม่พี่จะเอาไป
เอ้ยไม่ใช่ center สีส้ม center สีแดงนะครับ
กู้
พอเจอแล้วเราก็บิดหน้าสองรอบนะครับ
มอไซค์พี่ก็ไม่ได้แล้วเขายังไม่ยอมให้
บิดหน้าสองรอบฮึบ
มอไซค์ก็ยังค้างอยู่ที่ธกสงวด
ฮึบ นะครับ มันก็จะไปอยู่ข้างล่างนะครับ
ปีนี้ไง
หนูลืมว่ายัง
ปีนี้ปีสุดท้าย
เราได้ขาวล้อมเหลืองนะครับ เราจะทำขาวล้อมขาวอีกทีนะครับ
มอไซค์มันจะได้กี่ตังค์
แล้วก็ต่อไป จะเป็นเออนี่ครับ
ประมาณสามสิบ
มันติดกับสีน้ำเงินนะครับ โอเค แล้วก็ตรงอยู่แล้ว ถ้ากรณีที่ตรงอยู่แล้วเราก็บิดลงไปนะครับตึ๊ก
เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาให้มันตรง ตึ๊บ
เรามี
ตึ๊บนี่นะครับ
ทางช่วยพี่ตูนได้ทาง
ก็มาอย่างนี้ละ
แต่ต้องขอความร่วมมือกันเรื่องรถเอารถเราเข้า
ให้มันเป็นรูปอย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้ แล้วเราก็
เนี่ย
มาดูอันต่อไปตรงนี้ครับตรงกับสีส้ม
คือสิ่งที่ยากที่สุดเลยรู้ป่ะ
กำลัง
เพราะ
โอเค
กำลัง
ตอนเนี้ยมันสมัครบัตรเครดิตไม่ได้เพราะว่ามันมีหนี้รถเราอยู่ด้วย
มันตรงแล้วนะครับ แล้วก็บิดตึ๊บ ตึ๊บบิดข้างหน้า ต่อไป
ถ้าเป็นพี่หนูว่าหนูทำให้สบายเลยพี่แต่เนี้ยพี่หนูต้องอยู่กับรถมาเป็นพี่
เรามาดูตรงนี้นะครับนี่ ตรงกับสีเขียวนะครับ นี่ตรงนี้ ตรงกับสีเขียวแล้ว
เป็นพี่เลย
แล้วเราก็
เออไม่เป็นไรพี่พอใจแต่พี่
บิดลงต่อเลยนะครับปึ๊บ นี่นะครับ แล้วมันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับขาวล้อมขาวนะครับโอเค
พี่รู้ว่าพี่ มี
เดี๋ยวเราไปเริ่มมันต่อไปกันนะคะ โอเคครับเสร็จแล้วเราก็ต้องทำเก็บเศษของขาวให้มันหมดนะครับจริงๆตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมจริงๆ
ไม่น้องพี่เลย นั่นแหละ คือไม่ใช่รูปลักษณ์มันไม่มีสาย
ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้แต่ผมบิดแล้วนะครับ
มันไม่มีสิทธิ์มีเสียง
เจอกัน
หนูได้อะไรจากเขาหรอก
มันก็ ง่ายขึ้นนะครับ แล้ว
ที่เรียน
เดี๋ยวผมจะ
จริงจริง
บิดแก้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่านี่นะครับ เราจะหาเอาขาวเนี่ยมาใส่ในขาวตรงนี้ให้หมดให้ได้นะคะ
หาพี่ต้อง ล้านล้านหกล้านเจ็ด
โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ
เคยได้แม้แต่บาทสองบาทไม่เคยได้
ทำก่อนนะครับ วางวิธีทำก่อน
เขาเคยให้ให้
เออใช่ใช่ใช่เพราะมีลูกค้าจะเป็นหัวหน้าหน่วยคอยเซ็นเงินกู้ใช่ไหม
โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้แล้วนะครับผมก็ทำไปหลายนาทีเลยทีเดียว
เดี๋ยวลองถามแกดู
ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่อยากสอนทุก
ว่า
มันพอมีทางตูนไม่ตันหรอก
คนดูนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าเราได้สีขาวแล้วนะครับ
มันมันไม่ได้เยอะพี่ ไม่ได้
ส่วน
ถ้า
อืม
สีอื่นก็ใช้หลักวิธีเดิมเลยนะครับถึงจะได้นะครับ
A-Cash ถ้า A-Cash แล้วลูกค้าคนค้ำสองคนอย่างเงี้ยมันต้องคนค้ำสองคนมันต้องเป็นยังไง
โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืม
คุณสมบัติคนค้ำ
กดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดซับสไครบ์
ถ้าว่าผมทำได้ว่าผมจะค้ำให้
นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่พี่กู้เป็นชื่อแม่เพราะว่าพี่พี่ตูนไม่ได้ไม่ได้